สบายดีเด้อทุกคน สบายดีจากปากเซเนาะทุกคน วันนี้อยู่กับบ่าวดีม เป็นมื้อสุดท้ายเนาะอยู่ปากเซ
สวัสดีครับ สบายดี สบายดี
บ่าวดีมมาฮับเนาะ มาฮับอยู่โฮงแฮม แล้วกะจะไปต่อเขต กบจะไปอุบลเนาะทุกคน นี่ ซื้อข้าวปิ้งเนาะ บ่ทันกินข้าวเช้า ไป
ບ່າວກົບຂ້າມໄທທາງຊ່ອງເມັກເນາະ ເນາະ.
ຄັ້งแรกเด้นี่ ເພາະວ່າມີແຕ່ເອົາລົດໃຫຍ່ຂ້າມເດ້ ບໍ່ເຄີຍແບບຂີ່ລົດຕູ້ໄປ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນ ຖ້າເບິ່ງ. ແລ້ວກະລາຄາລົດຕູ້ໄປຕໍ່ເຂດ ຫຼືວ່າດ່ານຊ່ອງເມັກ ຫຼືຊ່ອງແມັກ?
ຊ່ອງເມັກ ຊ່ອງເມັກ.
ວ່າຊິໄປຊ່ອງເມັກ ຈັກລາຄາເທົ່າໃດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະໃຊ້ເວລາເທົ່າໃດ. ດຽວມື້ນີ້ກົບຣີວິວໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ໄປ ບ່າວດີມ.
ໄປ let's go, let's go.
Let's go bro. ໜ້າຈະເອົາສະກາຍແລັບມາຮັບກູເນາະ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ຂີ່ດົນເດ້ທຸກຄົນ ສະກາຍແລັບ. ມາ ຕື່ນສວຍເນາະທຸກຄົນ ລົດອອກ 10 ໂມງເທົ່າໃດ?
10 ໂມງ 40.
10 ໂມງ 40 ຕອນນີ້ 10 ໂມງປາຍ 15 ກໍເລີຍບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເນາະ ແວະຊື້ຊີ້ນແຫ້ງກິນໄປນຳທາງ. ສຳຫຼວດຕິຝັ່ງ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ລົດຕູ້ຂຽວ ສາທາລະນະເດ້ ປາກເຊຕໍ່ເຂດ. ດຽວເຮົາໄປແວະເຊເວັ່ນກ່ອນ ຢູ່ຕໍ່ໜ້າເລີຍ ຢູ່ອັນຕໍ່ໜ້າຕະຫຼາດດາວເຮືອງເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ເດ້ ລາຄາເທົ່າໃດເດ້?
60 ພັນ.
60 ພັນ ກະເກືອບ 100 ບາດເນາະ ໄລ່ເປັນ 100 ບາດເລີຍຊະ 60.
ແມ່ນ ໂຕເຂດໂຕ
ໂຕຈະບອກ
ແມ່ນ ໂຕເຂົາມາຫາເຈົ້າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຈັກໜ້ອຍຈະບອກ.
ເອີ ຈະບອກແລ້ວ.
ຈອແລ້ວບໍ່?
ເອີ ສ່ຳ 10 ເຄິ່ງກໍໄດ້.
10 ເຄິ່ງຫວາ? ເອີ ໂອເຄ ພໍດີ.
ເພາະວ່າເຂົາໂທຫາຢູ່.
ເອົາແມ່ດິມ ແມ່ກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ຖືຫຼາຍເຖາະ ເອົາໄປກິນນຳທາງຕິ.
ເອີ ເອົາໄປນຳທາງ. ຊື້ເຂົ້າ 10 ພັນນະທຸກຄົນ ອັນນີ້ໄມ້ 20 ພັນ. ຄັກເລີຍ ເອົາໄໝ? ໄປຕິປັ້ນນຳກັນຕິ.
ເອົາ.
ບໍ່ໄດ້ກິນນຳກັນດົນເລີຍເດ້ ກິນແຕ່ຜູ້ສາວແຮະ. ຄັບ ລືມບອກລາວເອົາອອກໄປ ຊື້ຮອດດອກນຳລະ. ຫາມຶງຖອດໄມ້ໃຫ້ກູແດ່ດ່ວນ. ເອີ ດຶງອອກເລີຍ. ລືມລາວບອກລາວຖອດເນາະ. ຊື້ເຂົ້າ 10 ພັນທຸກຄົນ ເຫຼືອຕາຍຄົນດຽວ. ອັນນີ້ໄປກິນຢູ່ໄທຕໍ່ເລີຍນະ. ເຮົາທ່ຽວແບບແບັກແພັກເລີຍ.
ແມ່ນໄໝ?
ມຶງເຄີຍຂີ່ແລ້ວບໍ່ລົດເມໄປ?
ເຄີຍ ເຄີຍ.
ຈັກຊົ່ວໂມງໄປຮອດ?
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ກໍໂອເຄ.
แน่ก็เย็นดีนะ
มันมา
รถตู้เบื้องนั้น200 บาท
200 บาท
<laughs>
เออ อันนี้รถเมล์รถอันขนส่งอยู่นี่เนาะ
แม่นๆรถเมล์ประจำสายทาง
เอายังบ่เอายังลืมบ่
เออจะมาเขาไปกินน้ำไหม
ไปเดี๋ยวเข้าไป ซื้อน้ำดื่มก่อน ว้าเซเว่นเบิดเลยทุกคน อะไร
บางคนเข้ามานะเขาบ่ฮู้เลย
เออ
เพราะว่ามันจะมีรถตู้ประจำไปต่อเขตด้วยกันเนาะรถตู้แล้วก็รถเขียวรถเมล์เขียวนะ แต่ราคาอาจจะต่างกันเลยเนาะ
ลื่นกัน100 ปลายบาทมานะไล่วัน100ซะอันนี้100ไปอันนี้200 บาท
แม่น
แต่ความไวกับบ่ลื่นกันหลายเนาะ
คือกัน
เพราะว่ารถตู้ก็อาจจะไวกว่าหน่อยนึงเอ้าเอาง่ายๆ ดีได้ดีแต่เบาดิ่มบอกเนาะตอนแรกกูก็เกือบนั่งรถตู้ไปเลยบ่ได้ฮู้เลย
เฮาก็ประหยัดไปอีกเด้
ประหยัดไหม เข้า ผมก็ จะไปกรุงเทพนะทุกคน แต่ว่า
ไปกรุงเทพ ต่อรถอยู่อุบล เออหูอยู่บ่เวลาข้ามลานไปไปขึ้นรถอยู่ไส
บอก
ส่วนฮอดข้ามไปช่องเม็กเนาะย่างไปอีกประมาณกับบ่ฮอด1 กิโลหรอกมันจะมีคิวรถ100 บาทไปอุบล
ย่างไป
เออรถตู้100 บาทไปอุบล
แล้วแสดงว่ากูฮอดด่านตมไทย
เออตมไทยแต่ก็ข้ามไป
เออข้ามไปไปไทยปุ๊บย่างไป
แม่นย่างไปมันจะมีคิวรถอยู่หั่นหรือว่าบอกเขาว่าไปคิวนั่งวินมอเตอร์ไซค์20 บาทบ่อย่างย่างเอานะ คันย่างก็ประมาณเกือบลักหนึ่งนี่แหละก็บ่ไกลหันเตอร์ก็บ่ไกลเด้
ลักนึงกับ10 ปลายนาที15 นาที เออ
ย่างไปมันจะมีคิวรถอยู่ซ้ายมือรถตู้100 บาทไปอุบลคักอีกบ่มีจอด
อ่าโอเค
ไปเลยคนหลายอยู่อะไปฮอด
เพราะว่าลืมคือเด็กคือด่านหนองคายแบบข้ามไปฮอดไทยปุ๊บเนาะไปหนองคายแล้วก็ย่างไปแล้วก็มันมีรถตู้อยู่หันเลย รถตู้อยู่หันไปอุดรไป แต่อันนี้มันต้องย่างไปอีก จึงเป็นได้คือรถตู้เออ
จะมีคิวรถอยู่หั่นรถตู้100 บาทอยู่หั่น
ดีแต่ว่าเบาดิ่มบอกเนาะทุกคน กูกะว่ากูจะไปเที่ยวแบบบ่ฮู้อีหยังเลยนะว่ากูก็บ่ฮู้อีหยังอีหลีแล้วก็พาทุกคนไปเบิ่งว่า เออ ไปการไปเที่ยวนี่คนเดียวมันบ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
แม่น
เอาบ่ฮู้เขาก็ถามเอาสิ
ๆคนทางเฮาอยู่น้ำปาก
อยู่ไทยนี่ง่ายอยู่ อยู่ต่างประเทศนี่มันจะเบิ่ง
เออต้องหลายภาษาหลายภาษาเนี่ยนะก็ไปต่างประเทศคันไปไทยนี่สบาย
คันมีเน็ตนี่โอเค ไปเที่ยวต่างประเทศแปลเลย
แม่น
คือไปเวียดกับเขาว่าอังกฤษบ่เป็นกับแปล เออ โอเค ມ່ວນແນ່ນອນ.
ປະຈົນໄພເນາະ ຖືວ່າປະຈົນໄພຢູ່ໃນຄລິບບ່າວກົບເລີຍ. ຝາກເພື່ອໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນເນາະ.
ຂອບໃຈບ່າວດີມແລ້ວ
ໄປຫຼາຍປະເທດເດ້ເພິ່ນ
ມາຮັບໄປສົ່ງນະ. ວັນນີ້ຊິອອກໄປໃຊ້ຊີວິດເນາະທຸກຄົນ ກົບຊິທ່ຽວຫຼາຍປະເທດເລີຍ ຝາກຕິດຕາມເນາະ. ຄລິບນີ້ຖືວ່າເປັນຣີວິວລົດໄປຕໍ່ເຂດ ໄດ້ເຮັດຫຼາຍ EP ເດ້.
ແມ່ນໆໆ ໃຜຢາກເດີນທາງຈັ່ງມາເນາະ ມາຂຶ້ນລົດເມຂຽວແນະນຳເນາະ ຢູ່ໝ່ອງວົງວຽນ ຕະຫຼາດລາວເຮືອງ ວົງວຽນໃຫຍ່ຕະຫຼາດ. ໃຜທີ່ວ່າຈະເດີນທາງໄປ
ສະບາຍເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາທ່ຽວປາກເຊກໍງ່າຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ຝັ່ງໄທ. ຈາກອັນດ່ານຂີ່ໄປອຸບົນຈັກຊົ່ວໂມງ?
ປະມານຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ.
ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ.
ກໍແມ່ນ ປະມານຊົ່ວໂມງເຄິ່ງກັບ 2 ຊົ່ວໂມງ 90 ຫຼັກນະ ຊົ່ວໂມງປາຍ.
ອ່ະ ກິນເຂົ້າກັນເນາະທຸກຄົນ ດຽວກໍລົດອອກ ເຫຼືອເວລາອີກ 10 ນາທີ.
ງ່າຍໆແລ້ວນະ.
ເອົ້າ ບັດນີ້ເຂົາມາເອີ້ນແລ້ວເນາະ ອັນນັ້ນກໍດີຂະໜາດ ໂຊເຟີກໍຍ່າງມາເອີ້ນອີກ.
ບໍລິການດີນະ.
ຊິກວັກມືກໍບໍ່.
ມາເນາະ.
ເອົາ ເຈີກັນເດີ ບໍ່ດີເດີ.
ໂຊກດີ
ໂຊກດີມີໄຊ
ເດີນທາງປອດໄພ.
ເບິ່ງຢູ່ໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ຈັກຊິລອດຫຼືບໍ່ລອດເປັນຈັ່ງໃດ.
ຂໍໃຫ້ມັນມານເຮັງໆເນາະ ສາວມາເລ ສາວອິນໂດ ອີກຈະເປັນອີກ ສາວບັງກະລາເທດບໍ່?
ຫຼາຍປະເທດເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ ໄປຫຼາຍເລີຍ.
ຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງ. ໂຊກດີ ບ່າວດີມ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຂອບໃຈ. ໄປເນາະທຸກຄົນ ຂຶ້ນລົດຂຽວຄັນນີ້ ຈະຂຽນວ່າ Public Transportation ລົດໂດຍສານ. ເດ້ ແລ້ວຈະມີນຳປາກເຊຕໍ່ເຂດເດ້ ປາກເຊຕໍ່ເຂດ.
ນັ່ງເລີຍເດີ ນັ່ງຫຼັງເລີຍ ນັ່ງຫຼັງ.
ໝູໃສ່ແຂນຍາວໃສ່ຄືຊິເຢັນໆນະ.
ໄດ້ເດີ
ຮອດແລ້ວນະທຸກຄົນ.
ຂີ່ລົດຢູ່ນີ້ເດີເນາະ.
ພໍດີຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ລົດຢູ່ນີ້ກໍອາເມຊອນ ລົດ
ເຮົາຊິຂ້າມໄປ
ຂ້າມຂຶ້ນເດີ ຈ້ຳບັດຂຶ້ນເດີ.
ອໍ ຈ້ຳບັດແລ້ວຍ່າງໄປເລີຍ.
ແມ່ນໆໆ ມີຂອງຝາກ ມີພາສປອດ ພາສປອດ.
ມີເບືອແລກບັດ
ມີລົດໄປຫຼືບໍ່ຄັບ? ມີລົດບໍ່? ໂດຍ. ມາຮອດນີ້ນະ ໄປຈ້ຳພາສປອດອີ່ຫຍັງເຂົ້າເມືອງ. ບໍ່ເຄີຍຂ້າມຈັກເທື່ອນີ້ ຂ້າມແຕ່ໜອງຄາຍນະທຸກຄົນ ບ່ອນ ສປປ ລາວ. ແມ່ນແລ້ວ.
ລົດໄປສົ່ງທີ່ອຸບົນ 1,000 1,100 ເພື່ອຢູ່ນີ້ເນາະ ບໍ່ຈື່ ຈ້ຳພາສປອດອອກປະເທດ ແລ້ວກໍຈຶ່ງໄປ <coughs> ໂອ້ຍ ຈຶ່ງໄປຈ້ຳຢູ່ດ່ານໄທ ເຂົ້າປະເທດໄທ. ໂອ້ ຂາອອກຂາເຂົ້າເປັນຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນເດ້ ຂາເຂົ້າ ເຫັນບໍ່ ເຂົ້າປະເທດໄທແລ້ວ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ. ສະຫວັດດີເດີທຸກຄົນ. ໂອ້ ເປັນທາງຈັ່ງຊີ້. ເດ້ທຸກຄົນ ຍ່າງມາແປັບດຽວ ຂຶ້ນມາຮອດດ່ານພົມແດນຊ່ອງເມັກ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປຈ້ຳເອກະສານຫຍັງກ່ອນເນາະ. ຂ້າມມາເລີຍທຸກຄົນ ງ່າຍເນາະ. ກົບລົງທະບຽນກ່ອນເດ້ TDAC ຫວາ. ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ລົງທະບຽນກໍມາລົງທະບຽນໄດ້ເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ກ່ອນຊິເຂົ້າປະເທດໄທຕ້ອງກອກຂໍ້ມູນເດ້. ແຕ່ກົບລົງທະບຽນອອນລາຍມາກ່ອນ 3 ວັນ. ເຂົ້າມາກໍບຶດດຽວ ງ່າຍໆ ມັນບໍ່ໄດ້ສໍ້ເນາະ ຊິໄປໃສ ພັກຢູ່ໃສ ເຮົາກອກຂໍ້ມູນເລີຍ. ໃສວິນຢູ່ໃສລະບັດນີ້? ບ່າວດີມບອກວ່ານັ່ງວິນໄປເນາະ ຂ້າມມາແລ້ວ. ມັນເປັນຕະຫຼາດເນາະ ຫຼືວ່າຍ່າງໄປວະ ບຂສ ດຽວເບິ່ງ ເສີດ Google ຈື່ວ່າເຊເວັ່ນຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນເນາະ. ເອີ ຮອດແລ້ວ ຮອດປະເທດໄທແລ້ວທຸກຄົນ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການຣີວິວເນາະທຸກຄົນ ຂ້າມມາອຸບົນ ດ່ານຊ່ອງເມັກເນາະ ຈັງຫວັດອຸບົນ ປະເທດໄທ. ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງກົບ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າງ່າຍເນາະ ສະບາຍ ມີລົດແລ້ວກໍຖືກອີກ. ຄົນໄທຖ້າວ່າເຂົາເຈົ້າເກັບຄົນລະ 100 ບາດເນາະ ຫຼືວ່າໄລ່ເປັນເງິນກີບກໍ 60,000 ກີບ 60,000 ກີບ. ນີ້ໄປ ຍ່າງໄປຊິວໆເຮົາ ແບັກແພັກທ່ຽວ. ບາຍບາຍເດີທຸກຄົນ ກົບຈະໄປໃສຕໍ່ ຖ້າເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ການເດີນທາງໄດ້ເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ມາໄທແລ້ວ. ບາຍບາຍ.